สวัสดีพี่น้องปองไปครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเล่นหลิวครับ ไม้เก่านะครับไม้ห่วยดังเดียว น้ำค่อนข้างที่จะไหลแห้งนะครับตั้งทุนไม่ได้ครับ เราจะมาเล่นแบบเบิ้งปลายขั้นเอา เป็นตะกร้อจิ๋วครับ เหยื่อกับแบบนี้นะครับผม นี่ครับตะกร้อจิ๋วครับผม ผมเฮ็ดจากสปริงปากกาเนาะครับผม ได้ทำการ ดัดแปลงมาแล้ว ลงเบ็ดเป็นเบอร์ 0.3 ของชิโนครับ ผมจะเสียบเม็ดโฟมแล้วก็ปั้นเหยื่อนะครับผม นี่นะครับผมจะปั้นแบบนี้ครับ ผมจะเน้นเม็ดโฟมอันหนึงปล่อยอันหนึงนะครับ กระดึกเลยครับผม จึงไปลุ้นไปชมกันครับผม ดูพี่น้องโอ้ยตาย ลูกปลาพันปลา <laughs> เรียบร้อย ปลาขาวน้อย <laughs> เอาละ อยู่ แปลงน้อยครับอีแปลงน้อย ขาวน้อย อยู่ว่าบ้านนี่อู้อีแปงครับอีแปง แปงใส่ปิ้ง อยู่ โอ้ย ลูกปลาพันปลา เบียร์ปลาเขาอีแปงบ่ อึ๊บ อยู่ อยู่ครับ สวยงามครับผม อีแป่งน้อย เอาพี่น้อง พอแล้วครับ ถืกโทรนำ มีภารกิจต้องไปเฮ็ดครับ เบียดเบียกก่อนครับผม มาชั่วโมงเดียวได้เก็บของซ้ำ เอามาเบิ่ง เอาได้จักตัว เอา นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับผม บ่ทันได้มาเนาะครับ มีภารกิจต้องไปเฮ็ดก่อนครับผม เดี๋ยวมื้อแลงสิบ่ได้มา เอามื้อนี้มาคราวเดียวครับผม เดี๋ยวจึงเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ